พร้อมไม่พร้อม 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 อ้าว3 4บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเรา ล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแผ่นดินผืนใหญ่มีชัยทาดเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พรีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพรีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุข เรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิด เมืองนอน อ้าวร้องอีกรอบหนึ่งบ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเรา ล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทย ดินพื้นใหญ่มีชัยทาดเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะ ยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุข เรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรลงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิด เมืองนอน ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อ้าวพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมพร้อมรวมพลังคนดี รวมพลังคนดี รวมพลังคนดี คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีนิพพาสุขเย้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณครับ